เมื่อเราทำการ sketch ออกมานะครับจากรูปร่างของ สอง มิตินะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนจาก สอง มิติตรงนี้นะครับให้กลายเป็น ภาพ สาม มิตินะครับ เครื่องมือแรกที่จะแนะนำให้รู้จักนะครับก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า extrude นะครับ หรือว่าเรากด Shift กับตัว E นะครับ ตัว extrude นะครับก็คือเป็นการยก พื้นผิวหรือว่าลบพื้นผิวนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ไปเลือกตัวพื้นที่ที่เราจะยกก่อนนะครับเราก็เลือกเลือกพื้นที่ที่เราจะยกนะครับเราจะยกพื้นผิวตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกที่ตัว extrude นะครับตรงนี้นะครับ จะขึ้นหน้าต่างสำหรับตัว extrude ขึ้นมานะครับ ในการทำครั้งแรกนะครับในการทำครั้งแรกนั้น ตัว extrude นะครับจะไป active ที่คำว่า new นะครับก็คือ เป็นการสร้างตัวชิ้นงาน extrude ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ทำงานอยู่บน พื้นของ sketch หนึ่งนะครับ การที่เราจะ extrude นะครับก็จะมี การ extrude แบบ by by ก็คือกำหนดระยะทางนะครับว่าเราจะ extrude ไปใน ระยะทางเท่าไหร่นะครับเช่นเรา extrude ไปหนึ่งนิ้วนะครับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองนะครับ เราเปลี่ยนมุมมองเห็นไหมครับตอนนี้ก็จะได้ ตัว ที่เป็นภาพสามมิติโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับเราเปลี่ยนมุมมองนี้เป็น isometric นะครับก็จะได้ออกมาเป็น มุมมองแบบนี้นะครับเป็นภาพที่เป็นสามมิติขึ้นมานะครับ ในการ extrude นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นการเพิ่มขึ้นมาอย่างเดียวนะครับบางครั้งเราอาจจะทำให้มันหายไปก็ได้นะครับ ผมจะไปวาด sketch นะครับบนพื้น top ตรงนี้นะครับ ผมก็เลือกที่ พื้นผิวนะครับแล้วก็ไปที่ sketch พอเลือก sketch นะครับก็จะกลายเป็น sketch สองนะครับ สมมุติว่าผมจะวาดวงกลมนะครับผมก็ไปเลือกเครื่องมือที่เป็นวงกลม แล้วผมก็วาดนะวาดออกไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ กดเครื่องหมายถูกนะครับ ผมจะทำการ extrude ตรงวงกลมนี้นะครับให้มันเป็นแบบ remove นะครับก็คือเจาะนะครับ แล้วก็คลิกเลือกวงกลมนะครับ แล้วก็ไปที่ extrude นะครับ อาจจะเห็นว่าพอเราทำการ extrude ครั้งที่สองนะครับ อันนี้ครั้งที่หนึ่งนะฮะครั้งที่สอง ตัว active จะเป็น add นะครับ add ก็คือเพิ่มเข้าไปนะเพิ่มเข้าไปในชิ้นงาน แต่สิ่งที่เราต้องการนะครับ เราต้องการจะ remove ใช่ไหมครับ เราก็เลือก remove นะครับ พอ remove นะครับ มันก็จะทำการเจาะนะเจาะพื้นเข้าไปนะครับเจาะในระยะทางเท่าไหร่นะ ถ้าเป็น blind เราก็สามารถระบุได้ หรือเราจะเจาะทะลุไปเลยนะครับ เราก็เปลี่ยนจาก blind นะครับ เป็น through out through all นะครับ ก็คือก็จะเจาะทะลุไปเลยนะครับ นี่เจาะทะลุไปเลยนะครับ พอเราได้แล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกนะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเจาะทะลุนะครับ หรือเราจะดึงขยายขึ้นมานะครับ ขยายเพิ่มขึ้นมาจากพื้นที่ที่เราต้องการนะครับ เราลองเลือกพื้นที่นะครับ แล้วก็ไป sketch นะครับ sketch อีกครั้งหนึ่งตรงนี้ลองวาดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับนะวาดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ ผมอยาก extrude ตรงนี้ให้มันนูนขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกเลือกตรงนี้นะครับ พื้นที่ที่เราต้องการแล้วก็ไป extrude นะครับ แล้วก็ให้มันนูนสูงขึ้นมานะครับ แบบนี้นะฮะนูนสูงขึ้นมา แล้วก็กำหนดขนาดนะครับเช่นนูนขึ้นมา ศูนย์จุดห้า นิ้วนะครับ กด enter นะฮะนูนขึ้นมา ศูนย์จุดห้า นิ้วประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้รูปทรงที่มีพื้นผิวนูนขึ้นมานะครับ ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับสำหรับการใช้เครื่องมือ extrude นะครับ ก็คือเป็นการดึงนะครับบริเวณต่างๆขึ้นมาให้มีระยะนะครับ ให้มีความสูงเพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่าเจาะทะลุพื้นที่ต่างๆนะครับ ให้ส่วนของรูปที่เราวาดนั้นหายไปนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้สำหรับการวาดแบบหรือเขียนแบบในแนวทางต่างๆได้อีกมากมายนะครับ เดี๋ยวในตัวอย่างต่อไปนะครับ เราจะมาลองวาดภาพนะครับที่เป็นลักษณะของภาพฉายนะครับ เพื่อจะสร้างขึ้นมาให้เป็นลักษณะของสามมิตินะครับ แล้วเราก็จะได้หมุนดูแล้วก็ศึกษาการวาดนะครับในทิศทางต่างๆได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เราไปใช้งานก็มองเห็นภาพมากขึ้นนะครับ